สวัสดีครับ ทุกคนที่ทำธุรกิจหาตัวแทน ขายสินค้าบนโลกออนไลน์ ล้วนแล้วต้องการให้ผู้คนเข้ามาชมคลิปวิดีโอโพสต์คอนเทนต์ต่างๆของคุณ แต่ปัญหาคือไม่รู้วิธีการ ผมเสนอหนึ่งช่องทางนะครับ คือ ทำโฆษณา YouTube ลักษณะ วันนี้เรียนรู้การกดข้ามนะครับ โฆษณาแบบกดข้าม ก่อนเข้าชมคลิปคุณอาจจะเคยเห็นนะครับ มีปุ่มกดข้ามบริเวณนี้นะครับ โฆษณาลักษณะนี้ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ใครๆก็ทำได้ แต่ต้องอยู่ในมาตรฐานชุมชน คลิปต้องไม่ละเมิดมาตรฐานนะครับ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมว่าคลิปละเมิดคืออะไร นะครับ หลักๆแล้วถ้าคุณมั่นใจไม่ไม่ผิดกฎ ก็สามารถทำโฆษณาได้นะครับ การสร้างคลิปวิดีโอ แนะนำ เว้นวรรคเว้นเว้นช่องว่างฝั่งซ้ายมือ ลักษณะนี้หมายถึงหน้าจอเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์นะครับ จะโชว์ลักษณะนี้แต่ในมือถือ ปุ่มเชื่อมโยงไปที่ landing page ของคุณอาจจะอยู่ด้านล่างบริเวณนี้นะครับสำหรับโฆษณาที่จะแสดง แล้ววิดีโอแนวตั้งล่ะทำได้ไหม มีหลายบริษัทนะครับที่เขาใช้แนวตั้งก่อนจะชมคลิป ลักษณะต่างๆ หน้าจอจะเปลี่ยนกลายเป็นแนวตั้งทันทีนะครับ ถ้าโฆษณาเป็นแนวตั้ง ก่อนเข้าชมคลิปนั้นๆนะครับ มันอาจจะไม่ดูไม่ลื่นลูกตาสำหรับมือถือนะครับ เอาชัวร์ๆเลยคือ สร้างคลิปวิดีโอแนวนอน และเว้นวรรคช่องว่างฝั่งซ้ายมือเผื่อลูกเล่นนะครับ เผื่อไว้สำหรับลูกเล่นนะครับ ถ้าเป็น Facebook Fanpage คุณก็เปลี่ยนโลโก้ตรงนี้ ไปกดไลค์เพจ เป็นเว็บไซต์ก็ใส่ชื่อเว็บไซต์ แล้วลูกศรชี้แบบนี้นะครับ แล้วไอ้ตัวปุ่มแบบนี้จะโชว์ น่าจะเฉพาะคอมพิวเตอร์นะ ถ้าจำไม่ผิดหรือเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบก็ว่ากันไปสำหรับโฆษณา YouTube นะครับ แล้วมีปุ่มกดข้ามบริเวณนี้ เขาจะสร้างกันยังไงลุยกันได้เลยนะ ใครต้องการติวเข้มให้ผมเป็นติวเตอร์นะครับ เบอร์โทรขึ้นหน้าจอ ราคาไม่แพงนะครับ ปรึกษากันก่อนได้เบอร์โทรจะ แอดไลน์สอบถามได้หรือจะโทรได้นะ ขอคนที่ตั้งใจจริงพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจนะครับ ขั้นตอนแรกอัปโหลดคลิปวิดีโอความยาวประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาที ส่วนคลิปนี้ผมใช้ผมใช้สองนาทีสามสิบวิ แต่ ห้าถึงสิบ วินาทีแรกควรดึงดูดมากที่สุดเพราะว่า กดข้ามก่อนเข้าคลิปประมาณห้าวินาทีนะครับสำหรับคลิป เขาเรียกว่าสามารถกดข้ามได้ ในการสร้างแคมเปญ ก็ไม่ได้ยากนะครับ เจ็ดร้อยกว่าวิวเนี่ยมาจากโฆษณาล้วนๆเลยนะคุณผู้ชมเช็คดูความเคลื่อนไหวได้จากตรงนี้นะครับเอาชัวร์ๆเลยไม่ต้องไปเช็คใน Google Google Ads เช็คจาก YouTube ใน แล้วลากเมาส์มาที่คลิปวิดีโอคลิกบริเวณข้อมูลวิเคราะห์ได้เลยกรณีที่แคมเปญมันรันไปเรื่อยๆนะครับดูว่าการโฆษณาจาก YouTube สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากโฆษณาล้วนๆเลยนะครับ โอเคครับ คลิปพร้อม เริ่มโฆษณาลักษณะ คือขั้นสูงนะครับใช้โหมดผู้เชี่ยวชาญ การเพิ่มบัตรนะเขามีแบบฟอร์มให้คุณกรอก โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกังวล ถ้าเขาให้คุณสร้างแคมเปญก็เริ่มสร้างไปได้เลย ถ้าเขาจะให้กรอกบัตรตอนไหน เดี๋ยวมันเด้งแบบฟอร์มขึ้นมา เตรียมบัตรเดบิตนะครับ แต่อย่าลืมอนุญาตชำระเงินออนไลน์ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทำไม่เป็นแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าอนุญาตบัตรเดบิตชำระเงินออนไลน์ ถ้าอนุญาตปุ๊บก็แค่นำบัตรตัวเลขบัตรนำมากรอกในแบบฟอร์มของ Google Ads นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ A D W เด้งขึ้นมา AdWords ตรงนี้นะครับ ค้นหาได้เลยครับคลิกเข้าไป วิธีนี้แตกต่างจากการโปรโมทแบบด่วน ลักษณะแบบด่วนนั้น เขาเรียกว่ามือสมัครเล่น ขึ้นว่าคุณยังไม่มีบัญชี คุณเพิ่มบัญชีใหม่ได้เลยนะครับ คลิกเครื่องหมายบวก มือใหม่ทุกคนเขาจะให้คุณใช้โหมด โหมดง่ายนะครับ แต่อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ไม่ต้องใช้โหมดเหล่านี้ให้คุณเลื่อนลงไปด้านล่าง ใช้เป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญ แต่มันไม่ได้ยากจนเกินไป โอเคครับ เลื่อนลงไปในหัวข้อนี้นะครับ สร้างแคมเปญโดยไม่มีคำแนะนำของเป้าหมาย นี่ฮะ สัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับ จำตำแหน่งที่ผมคลิกนะ ในส่วนที่สองให้เลือกหัวข้อวิดีโอ ในส่วนที่สามให้เลือกแคมเปญวิดีโอที่กำหนดเอง ในส่วนหัวข้ออื่นๆอาจจะมีราคาที่แพงเกินไปก็ไม่รู้นะ แล้วแต่สรุปว่ามือใหม่ก็เริ่มตรงนี้เลยแคมเปญวิดีโอที่กำหนดเอง จากนั้นก็คลิกดำเนินการต่อได้เลย นี่ฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งจำได้ครับว่ามันคือแคมเปญที่หนึ่ง <laughs> นะ มักง่ายสุดยอด กรอกแบบฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับ งบประมาณนะครับ คลิกที่ตัวเลือกนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นรายวันครับ วันละ สี่สิบ บาทก็ได้ผลแล้วนะครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ ต่อไปวันสิ้นสุดนะครับ วันนี้วันเริ่มต้นสมมุติวันที่ สิบห้า ผมจะสิ้นสุดสัก หนึ่ง เดือน บวกไป หนึ่ง เดือนโดยคร่าวๆนะครับ อ่ะ โอเค ก็ไม่ต้องเป๊ะๆนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันก็แล้วแต่นะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือนในส่วนตัวนะ เครือข่ายตรงนี้นะครับ ทีละหัวข้ออย่าใจร้อนนะครับ ทีละ โอเค หัวข้อนี้ ในส่วนเครือข่าย ถ้าเราเน้นเฉพาะ YouTube คุณติ๊ก partner ออกนะครับ ผมจะเน้นเฉพาะคลิปวิดีโอ YouTube นะ ทำเลที่ตั้งตรงนี้อัตโนมัติครับ ประเทศไทย ภาษาขึ้นมาภาษาไทยเรียบร้อย อะไรที่ผ่านได้ ข้ามได้ก็ข้ามไปเรื่อยนะครับ ประเภทพื้นที่โฆษณาอัตโนมัติได้เลย ในส่วน ไอ ที เขาบอกว่ายกเว้นก็ยังไม่ต้องยกเว้นอะไรนะครับ ข้ามเลยสำหรับมือใหม่ ถ้าใครมีเวลาก็เข้าไปคลิกดูได้นะ แต่ไม่จำเป็น ต่อไป การตั้งค่าเพิ่มเติมตัวเล็กมากนะ คุณผู้ชมต้องใจเย็นๆนะครับ คลิกการตั้งค่าเพิ่มเติม อุปกรณ์ตรงนี้สำคัญนะครับ แคมเปญที่ผมเคยสร้างล่าสุดคือผมติ๊กเฉพาะเจาะจงนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแคมเปญที่ผมเลือกเคยเคยสร้างนะครับ คือเฉพาะคอมพิวเตอร์นะครับ นะแคมเปญนั้นผมผมจำได้นะ ผมก็ติ๊กอย่างอื่นออกไปเลือกไว้เฉพาะคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะ ใครจะคิดเหมือนผมก็แล้วแต่นะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการรุ่นอุปกรณ์ก็จัดเต็มไปได้เลยนะครับ การกำหนด ส่วนมากผมจะติ๊กเพิ่มตรงนี้นะครับ ช่วงเวลาที่โฆษณาทำงาน ใครจะทำตามก็จัดไปได้เลย เริ่มตรงนี้นะครับ เวลาสามโมงเช้า นะครับ จดได้เลยนะครับ ใครอยากทำตาม ก็ไม่ผิดนะครับ <laughs> มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ่ะโอเค ชื่อกลุ่มอะไรต่างๆ ก็ผ่านไปก่อน อะไรที่เป็นการตั้งชื่อผมขี้เกียจตั้งผมก็ข้ามๆไปเรื่อยนะครับ มาถึงหัวข้อข้อมูลประชากรเข้าไป ไอ้ที่ไม่ระบุติ๊กออกนะครับ เพราะบางคนเด็กกระโปกนะครับ ก็อาจจะเข้ามาดูคลิปของคุณซึ่งไม่เกี่ยวกลุ่มเป้าหมายเลยนะ อายุเนี่ยผมติ๊กออกได้เลย สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นะครับ ไอ้ที่ไม่ระบุผมก็ติ๊กออกนะครับ อายุติ๊กแค่นี้นะครับ จดได้เลย อ่ะโอเคผ่านนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยว่าง กลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวเราซีเรียสตรงนี้นะครับนิดนึงอย่าพึ่งนะครับสี่หัวข้อนี้ ลองติ๊กคำว่าตำแหน่งโฆษณานะครับ นี่ครับตำแหน่งโฆษณา แนะนำนะครับ คิดอะไรไม่ออก คือ ลงโฆษณาช่อง YouTube อย่างเช่น ค้นหาพิมพ์ สมมติแต่งรถคุณก็พิมพ์ช่องนี้นะครับ แต่งรถซิ่งนะครับ ก็มีช่อง YouTube ยาวเฟื้อยลงมาคุณก็เลือกช่องใดก็แล้วแต่นะครับ สมมุติเจอช่องที่ต้องการแล้ว คุณผู้ชมก็คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ช่องของเขา นะครับ แล้วคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์ช่องเนี่ย เนี่ยแบบนี้ ดับเบิลคลิกคลิกไปเรื่อยๆให้มี เอช ที ที พี เอส นะครับ คัดลอกแบบนี้นะครับ แล้วกลับไปที่ Google Ads ของคุณ คลิกขวาวางเนี่ยแล้วลองค้นนะครับ ช่อง YouTube คลิกที่ช่อง YouTube แบบนี้ฮะ โลโก้สมมติดูผู้ติดตามด้วยนะ ดูต่างๆนะ ก่อนที่จะนาไปที่ช่องคนนู้นคนนี้ โอเค แบบนี้เอาชัวร์ๆเลย นี่คือกรณีของ โฆษณาช่องผ่าน ไปลงโฆษณาช่อง YouTube ที่ตรงกลุ่มของคุณนี่คือการหากลุ่มเป้าหมายที่ง่ายมากนะครับ ง่ายกว่า Facebook เยอะ ส่วนตัวนะครับ สี่หัวข้อนี้เรื่องของกลุ่มเป้าหมาย keyword หัวข้อ ตำแหน่งโฆษณานะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย นะครับ ที่ผม ระบุนะครับ ผมจะชอบระบุสองส่วนคือตำแหน่งโฆษณา และ keyword นะครับ ส่วนกลุ่มเป้าหมายที่ผมไม่กล้าเข้าไปกำหนดเนี่ยถือว่ากว้างครับ ใครๆก็ได้ หมายถึงใครก็ได้สามารถซื้อหรือสมัครบริการ ผมไม่กล้าที่จะทำให้มันแคบลงนะครับ ผมจะทำให้มันแคบโดยการใช้ keyword ผู้คนค้นหานะครับ และหัวข้อนี้นะครับตำแหน่งโฆษณา ผมอาจจะยิงไปที่ช่องช่องของใครบางคนนะครับ ที่มีความที่เป็นศูนย์รวมของกลุ่มเป้าหมายกระจุกตัวครับหรือว่าใครอยากจะทดลองดูว่าเออแคมเปญนี้อยากจะจัดเต็มกรอกทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ keyword กลุ่มเป้าหมาย หัวข้อต่างๆ เหล่านี้รวมไปถึงตำแหน่งโฆษณา สี่ ส่วนตรงนี้ มันก็อยู่ในมันก็คล้ายๆกับกลุ่มเป้าหมายของ Facebook หลักๆแล้ว เขาก็เขาในส่วน Facebook มีกลุ่มเป้าหมาย สาม อย่าง คือ Core Audience Custom Audience และ Lookalike Audience นะครับ ในส่วน Google ค่อนข้างจะกว้างกว่าเลยนะ มี สี่ ส่วน เรื่องของกลุ่มเป้าหมาย เรื่องของ keyword เรื่องของหัวข้อ เรื่องของตำแหน่งโฆษณา โอเคนะครับ พอจะมองภาพออก Google กับ Facebook ก็ต่างกันนะครับ แล้วแต่ความถนัด หลังจากที่คุณกรอกเสร็จแล้วเสนอราคา ชาวบ้านชาวช่องเขาใส่ไอ้ตรง C ซี พี วี นะครับ ไว้ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะ การเสนอราคาไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาจะเก็บเต็มราคานะครับ มันเป็นการประมูล อาจจะถูกกว่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็จะไม่เกินที่คุณกำหนดน้อยกว่าหรือไม่เกินนี้นะครับ คลิกการปรับเสนอตามความยอดนิยมใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไป สมมุติว่าผมจะใส่เพิ่มเข้าไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จาก ศูนย์จุดสามห้า เป็น เป็น ศูนย์จุดห้าสาม เพราะว่าถ้าใส่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหมายถึง ศูนย์จุดเจ็ด กลับเข้ามาที่ YouTube Studio ในคลังเนื้อหาลากเมาส์มาชี้ที่คลิปวิดีโอที่ต้องการคัดลอกลิงก์ ลากไปที่ สาม จุดด้านขวามือ คลิก แล้วเลือกรับลิงก์ที่แชร์ได้ คลิกตรงนี้ กลับไปที่ Google Ads แคมเปญของคุณ วางนะครับ คุณผู้ชม คลิกขวาวาง ระบบกำลังค้นหาเจอแล้วครับ แนะนำเลือกโฆษณาข้ามได้ในหัวข้อนี้นะครับ ถ้าคุณใช้ ห้า วินาทีแรก คือมันไม่ มันไม่ดึงดูดเนี่ย ผู้ชมก็อาจจะเบื่อได้นะครับ ดังนั้น ห้า วิแรกสำคัญมาก คุณดูตรงนี้นะ ตัวอย่างวิดีโอนี่ไงฮะ ปุ่มข้ามนะครับ ห้า วิแรกต้องดึงดูดมากๆนะครับ ในส่วนคลิปนี้ผมพูดว่า ผมพูดว่าแบบนี้นะ การสร้างกิจการยาก ยากมากขึ้นสิบเท่า คำนี้นะครับ คำว่ายากสิบเท่าเนี่ยมันทำให้คนคิดผู้ทำให้คนดูคิดว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมมันยากขนาดนั้นแล้วทำไมต้องสร้างกิจการผมก็บรรยายต่อไปสิบวิต่อไปก็บอกว่า อยากจะรวยต้องเป็นเจ้าของกิจการนั้นภายในสองนาทีของคลิปนี้ก็อธิบายว่าการเป็นเจ้าของกิจการบนโลกออนไลน์ มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ผมช่วยอะไรเขาได้บ้างนะครับ Content Marketing ทำให้เนื้อหาดึงดูดผู้คนได้คุณต้องเป็นผู้ให้เขาก่อนนะครับ ถ้าคุณขายอะไรขายสินค้าต่างๆคุณก็รีวิวได้เลยว่าเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับคลิปลักษณะนี้แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะว่า ห้าถึงสิบ วินาทีแรกควรดึงดูดมากๆโฆษณาลักษณะนี้นะ เอ้ยเลือกตรงนี้นะครับ โฆษณาใน stream แบบข้ามได้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะสอนโฆษณาวิดีโอ Discovery ผมเคยทำมาแล้วนะครับแล้วมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างๆค่อยว่ากันในส่วนวันนี้ก็โฆษณาใน stream แบบข้ามได้นะครับติ๊กเลือกแล้วตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือที่ผมบอกว่าเว้นว่างไว้นั่นคือไอ้ตรง call to action นะครับคลิกเข้าไปเชื่อมโยงไปที่ landing page ของคุณคุณจะใช้อะไรเป็น landing page ส่วนตัวผมใช้เป็น YouTube Channel ผมใครที่มีแฟนเพจนะครับ Facebook ก็ ก็เลือกก็ใส่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับลิงก์ที่จะเชื่อมโยงไปอย่าลืมเปลี่ยนเป็น เอช ที ที พี เอส นะครับมีตัว S ตรงนี้ด้วยนะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมันไม่เชื่อมก็วางลิงก์วางลิงก์ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับไปคัดลอกแฟนเพจมาวางอย่าลืมตั้งชื่อ ไอ ดี ผู้ใช้นะครับเพราะป้องกันการ Error นะครับ Facebook Fanpage วางนะครับสำคัญมาก เพราะถ้ามันเป็นภาษาต่างดาวแล้วมันไม่เชื่อมงานงอกนะครับแต่ถ้าคุณมี ไอ ดี Fanpage แล้วไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับ Facebook ผ่านนะครับ ยู อาร์ แอล ที่แสดงเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาครับ ในส่วนใครที่ต้องการโปรโมท YouTube นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะ มันต้องสร้างลิงก์นะครับคุณผู้ชมเราต้องสร้างเราต้องสร้างลิงก์ เอ่อมันมีการ ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับลิงก์เมื่อมีมีมีใครกดปุ๊บ จะเชื่อมเข้าสู่หน้ากด Subscribe ให้ทันทีนะครับ กรณีนี้ ผมใช้ YouTube Channel เป็น Landing Page นั่นเองครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคแล้วแค่คุณคลิกนะครับ ยู อาร์ แอล ที่แสดงแล้วลิงก์จะมาปรากฏอัตโนมัติครับ ทุกอย่างจะอัตโนมัติแค่คลิกนะครับไม่ต้องกังวล นะครับ แล้วติ๊กคำกระตุ้นนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งขวาเอ้ยฝั่งซ้ายมือของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคลิปวิดีโอของคุณนะครับจะอยู่ตรงนี้บริเวณซ้ายมือนะครับสำคัญมากเลยคำกระตุ้นนะครับ ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผม โอเค มันก็จะโชว์บริเวณนี้นะครับ ปุ่มกระตุ้นการดำเนินการนะครับ ในส่วนคอมพิวเตอร์จะโชว์ฝั่งซ้ายมือ ในส่วนมือถืออาจจะโชว์ด้านล่างนะครับ นี่ฮะ กดติดตามแบบนี้ ในส่วนใครที่ใช้ landing page เป็น Facebook คุณก็อาจจะพิมพ์คำว่ากดไลค์เพจ เออ กดพิมพ์ยังไงก็ได้ให้มันไม่เกิน สิบ อักษรนะครับ หลังจากที่คุณสร้างแคมเปญคลิกปั๊บนะครับ ก็แค่รอรออนุมัติสำหรับใครที่ยังไม่เพิ่มบัตรเขาอาจจะนำพาคุณไปกรอกแบบฟอร์มการเพิ่มบัตรอย่าลืมบัตรเดบิตของคุณต้องอนุญาตที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทำให้เป็นแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ช่วยอนุญาตที่ตู้ เอ ที เอ็ม ให้นะครับ บัตรเดบิตสำหรับสำหรับบัตรเครดิตกรอกได้เลย เลขบัตรความปลอดภัยบัตรต่างๆนะ ก็แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรยากเขาก็จะยืนยันโดยการส่งขอขอหักเงินก่อน สี่สิบ บาทในแอปธนาคาร แล้วก็โอนคืนให้เราไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมยอดเงินหายไป สี่สิบ เดี๋ยวเขาโอนกลับนะครับ เป็นการทดสอบบัตรนั่นเองว่าผ่านหรือไม่ผ่านเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้น ตรวจสอบความเคลื่อนไหวได้จาก Google Ads นะครับ เข้าใช้งานครั้งต่อไป ถ้าใครไม่ได้ bookmark เอาไว้ bookmark คือตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์รูปดาว ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะ เครื่องมือจะได้ตรงกันกับที่ผมสอน คลิก bookmark รูปดาว แล้วบันทึกไว้ที่ไหน คุณก็เลือกได้เลย bookmark ที่แถบ bookmark ก็จะโชว์บริเวณแถบ bookmark ตรงนี้บริเวณนี้นะแถบ bookmark พิมพ์ AdWords เมื่อเข้าสู่หน้าแผงควบคุมแล้วเหมือนเดิมครับ ก็ bookmark เอาไว้ด้วยแล้วกันเรียกเก็บเงินนะครับ เช็คดูโปรโมชั่นก็ตรงนี้นะครับกันเรียกต่อไปที่ใช้บ่อยคือ สาม ขีดซ้ายมือลัก Google AdWords นะครับ เป็นการ refresh เริ่มต้นใหม่ และคลิกหัวข้อภาพรวมนะ โอเค หรือคลิก สาม ขีดดูที่แคมเปญคุณสร้างกี่แคมเปญคุณก็เลือกเข้าไปดูจากตรงนี้นะครับ แคมเปญใดไม่ขึ้นสีเขียว ก็แสดงว่าไม่เก็บเงิน เก็บตามความเป็นจริงครับ ไม่ต้องกังวลเงินจะรั่วไหลนะ มาติ๊กปิดชั่วคราวได้นะครับ โดยคลิกสลับหัว โอเคนะครับ สามารถหยุดได้ปิดได้สั่งได้ ในส่วนการแสดงผลที่มันไม่โชว์นะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถชี้วัดโฆษณา YouTube คลิปของคุณเนี่ยเข้าไปที่ YouTube Studio ความเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้ชัดเจนมากครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ขึ้นโชว์ในแคมเปญในใน Google Ads ของคุณนะ ผมไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่โชว์ใน Google Ads แต่ว่าเอาชัวร์ๆดูจากตรงนี้ครับ การโฆษณาจาก YouTube พุ่งสูงขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โชว์การการดูนะครับ ยอดดูทำคลิปโปรโมทช่องตนเอง จากนั้นก็โฆษณาคลิป YouTube ผ่าน Google Ads นะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ